สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ครูโจ้นจะนำมาเล่าเสนอ ถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในวันนี้ จะขอนำเอาพุทธประวัติตอนหนึ่ง ซึ่งถือเป็นนิทานก็แล้วกัน มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญมารับฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ ความรัก คำคำนี้ อาจจะเป็นคำสั้นๆ แต่ท่านทั้งหลายคงจะรู้จักกันดี คิดว่าทุกท่านคงมีความรัก อาจจะรักพ่อรักแม่ หรือถ้าไม่รักพ่อรักแม่ อย่างน้อยที่สุด ท่านก็คงจะรักตัวท่านเอง รัก อาจจะก่อให้เกิดผลดีมากมาย แต่ในทางตรงกันข้าม ก็อาจจะพาตัวเองนั้นหลงผิด กระทำสิ่งใดที่ไม่ควร คาดคิดไม่ถึงก็เป็นได้ ดังตัวอย่างของหญิงสาวผู้หนึ่ง เธอเป็นผู้ ที่เป็นถึงลูกสาวของเศรษฐี มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ข้าทาสบริวาร อยากได้อะไรก็ได้ จะทำอะไรก็มีคนทำให้หมดทุกอย่าง แต่พอรักตัวเดียว ทำให้ชีวิตของเธอนั้น ผันแปรไป เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเศรษฐีผู้หนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในเมืองสาวัตถี โดยความรักลูกมาก ทำให้ท่านเศรษฐีนั้น เข้มงวดกับลูกสาวคนเดียวตลอดเวลา จะติดต่อพูดคุยกับคนนอกบ้าน ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะกระทำได้ง่ายเหมือนกับใครอื่น ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายด้วยแล้ว เป็นไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าชายคนนั้นจะมีฐานะที่คู่ควรกันก็ตามที วันทั้งวันหากไม่มีความจำเป็นแล้วจะให้อยู่แต่ในบ้าน และผู้ชายที่จะพูดคุยได้ก็มีแต่คนใช้ในบ้านเท่านั้น ซึ่งท่านเศรษฐีมั่นใจว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อลูกสาว แต่ท่านเศรษฐีนั้นคิดผิดถนัด ความรักลูกแบบผิดๆของท่านเศรษฐี ก่อให้เกิดสิ่งไม่ดีไม่งามกับวงตระกูล ในเมื่อลูกสาวไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคนนอกบ้าน วันๆก็ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับพวกคนรับใช้ ในที่สุด ลูกสาวของท่านเศรษฐี ก็เกิดชอบพอกับคนใช้คนหนึ่ง ความรักของคนทั้งสองเป็นไปอย่างเงียบๆ จนในที่สุดนั้น ทั้งสองก็ได้เป็นสามีภรรยากัน โดยที่ท่านเศรษฐีนั้นไม่ได้รู้เรื่องนี้เข้าไปเลย นานวันเข้าด้วยกลัวว่าสักวันหนึ่ง ถ้าหากท่านเศรษฐีรู้เข้า จะต้องถูกลงโทษอาจจะถึงตายได้ หนุ่มสาวทั้งสอง จึงตกลงกันว่าจะหนีออกจากบ้านไปอยู่เสียที่อื่น ด้วยความรักที่ทั้งสองนั้นมีให้กัน ลูกสาวของท่านเศรษฐี ก็ต้องออกจากบ้านที่เคยอยู่อย่างสุขสบาย มาใช้ชีวิตกับสามีของนาง ต้องทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่กับสามี จนกระทั่งต่อมา นางก็ได้ตั้งครรภ์ ครั้นเมื่อถึงเวลาใกล้คลอด นางก็อดคิดถึงลูกที่กำลังจะเกิดมาไม่ได้ ถ้าหากเขาเกิดมาในขณะที่พ่อแม่อยู่ในสภาพอย่างนี้ ลูกนั้นก็จะต้องมาทนทุกข์ทรมานไปอีก คิดได้ดังนี้แล้ว จึงอ้อนวอนสามีให้พากลับไปคลอดที่หมู่บ้านนั้น สามีนั้นรู้ความคิด และความผิดของตนกับภรรยาที่ได้ทำไว้นั้นใหญ่หลวงนัก ยากที่ท่านเศรษฐีนั้นจะให้อภัยได้ เพราะเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของวงตระกูลอย่างหมดสิ้น จึงไม่กล้ารับปากที่จะพานางไป ฝ่ายลูกสาวของท่านเศรษฐี เมื่อเห็นว่าสามีนั้นไม่ยอมพาตนไปตามคำขอร้อง ก็เลยตัดสินใจแอบหนีไปคนเดียว สามีนั้นเมื่อกลับมาไม่เห็นภรรยา สามีก็ถามคนข้างบ้านดูก็จึงได้ความว่า นางนั้นได้หนีไปแล้ว ก็จึงติดตามไป ไม่นานนักก็ตามมาทัน และพบว่าภรรยานั้นได้คลอดออกมาแล้ว บุตรเป็นชาย และในระหว่างทางนั้นเอง เมื่อเห็นว่าภรรยาได้คลอดลูกแล้ว จึงชวนกลับมาที่บ้าน โดยให้เหตุผลว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแล้ว ด้วยความรักสามีจึงเกิดใจอ่อน ยอมกลับมาตามคำร้องขอ เมื่อเวลาได้ผ่านไป ลูกสาวของท่านเศรษฐีก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาอีก แล้วก็เหมือนกับท้องครั้งแรก พอใกล้คลอดนางก็ขอให้สามีนั้น พากลับไปยังบ้านเดิม สามีก็ไม่ยอมที่จะตามใจ นางก็ใช้วิธีเดิมที่เคยทำมา สามีของนางนั้น กลับมาบ้านก็ไม่เห็นภรรยา จึงได้ติดตามไป เพราะเข้าใจว่านางต้องหนีไปตาม ก็พอดีว่าออกตามภรรยาให้กลับบ้าน เวลาใกล้ค่ำเข้าทุกขณะ ท้องฟ้าขณะนั้นก็เริ่มมืดครึ้ม ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก เมฆฝนก็ทำท่าจะตกลงมา อ้อนวอนอย่างไร ภรรยาก็ยังยืนยันที่จะไปให้ได้ จนมืดค่ำก็ตกลงกันไม่ได้ ท่ามกลางคืนอันมืดมิด ภรรยาก็เริ่มเจ็บครรภ์ ทันใดนั้น ฝนก็ทำท่าว่าจะตก ก็ตกลงมาจริงๆ ด้วยความรักภรรยาและลูกตัวเล็กๆ สามีของนางจึงถือมีดออกมา เพื่อที่จะไปหาที่หลบฝน ก็พอดีเห็นพุ่มไม้ใหญ่พุ่มหนึ่ง อยู่บนจอมปลวก เหมาะที่จะเป็นที่กำบังให้ลูกและภรรยาได้ จึงเข้าไปตัดพุ่มไม้นั้นในทันใด งูเห่าตัวหนึ่งที่ขดอยู่ในพุ่มไม้นั้น ก็ฉกกัดเอาจนถึงแก่ความตาย คืนนั้นลูกเศรษฐีกับลูกชายคนแรกต้องต่อสู้กับความเหน็บหนาว และนางก็คลอดลูกออกมาเป็นชายอีกคนหนึ่ง รุ่งเช้านางก็ได้ติดตามหาสามี แต่ก็พบว่าสามีได้จากไปแล้วด้วยพิษแห่งงูเห่า นางก็ได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญต่อหน้าศพของสามี เมื่อไม่มีสามีแล้ว ไม่มีที่พึ่งอื่น นางจึงตัดสินใจที่จะพาลูกทั้งสองคนนั้น เดินทางไปยังบ้านเกิด เพื่อที่จะไปพบบิดาในเมืองสาวัตถีนั่นเอง แต่ระหว่างทางที่จะไปนั้น มีแม่น้ำใหญ่ขวางกันอยู่ จะพาลูกทั้งสองนั้น ข้ามไปพร้อมกัน น้ำก็ไหลเชี่ยวกราด จึงตัดสินใจพาลูกคนเล็กข้ามไปก่อน โดยปล่อยให้ลูกคนโตคอยอยู่ที่ฝั่ง ระหว่างลอยคอกลับมารับลูกคนโตนั้น ก็มีเหยี่ยวใหญ่ตัวหนึ่ง มาโฉบเอาลูกคนเล็ก ซึ่งกำลังนอนร้องจ่าอยู่อีกฝั่ง นางเห็นดังนั้น ก็ร้องตะเพิดไล่เหยี่ยวเสียงดังลั่น ลูกชายคนโตเห็นแม่โบกมือไล่เหยี่ยว เข้าใจว่าแม่นั้นเรียกตน เลยเดินเตาะแตะลงน้ำไป พอลงไปในน้ำก็ถูกกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก พัดพาร่างนั้นหายไปกับสายน้ำ ลูกสาวเศรษฐีแทบสิ้นใจตามลูกทั้งสอง แต่เมื่อนึกถึงบิดามารดาที่ตนกำลังจะเดินทางไปหา ก็พอประคองสติ ลอยคอมาถึงฝั่งแล้วเดินทางต่อไป แต่แล้วความหวังของนางก็ต้องแตกสลายลงไป เมื่อได้ทราบข่าวจากคนเดินทางว่า ท่านเศรษฐีและคนในบ้านนั้น ประสบกับเคราะห์กรรมถึงแก่ความตาย บัดนี้ศพของท่านเศรษฐี เพื่อนบ้านนั้นก็กำลังช่วยกันเผา นางมองไปทางหมู่บ้าน ก็เห็นเปลวควันนั้นพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งคนเดินทางก็ยังบอกว่า นั่นแหละคือควันจากเชิงตะกอนที่เผาศพของท่านเศรษฐี แล้วก็คนในครอบครัว เมื่อลูกสาวเศรษฐีได้ยินอย่างนั้น ก็ให้รู้สึกอ่อนเปลี้ยอยู่แล้ว ก็กระเซาะกระเซิงจนไม่สามารถที่จะควบคุมสติได้ ปล่อยนุ่งผ้าห่มนั้นหลุดลุ่ย ยืนร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนาเป็นยิ่งนัก ใครที่ได้เห็นก็พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หญิงบ้า บางคนเดินผ่านมาก็แกล้งต่างๆนานา บางคนคิดพิเรนหน่อย ก็ถึงกับเอาก้อนหินขว้างปาใส่ก็มี ในขณะนั้นเอง พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม อยู่เชตวันมหาวิหาร และได้ทอดพระเนตรด้วยทิพยจักษุ และทราบในทันทีว่า หญิงผู้นี้เคยได้บำเพ็ญบารมี มาตั้งแสนกัป มีอุปนิสัยที่จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะในยุคสมัย ของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า ปทุมุตตระ นางได้เห็นนางภิกษุณี ผู้เป็นวินัยธรรมรูปหนึ่ง แล้วก็เกิดศรัทธาอยากที่จะเป็นเช่นนั้นบ้าง จึงตั้งความปรารถนาไว้แทบบาทมูลของพระพุทธเจ้า พระปทุมุตตระทรงทราบด้วยความเป็นไปในการภายหน้า รู้ความปรารถนาของนางจักสำเร็จแน่ ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าโคดม เพราะเหตุที่เคยสร้างวาสนาบารมีต่อกันมาในอดีต พระพุทธองค์จึงทรงอธิษฐานจิตให้นางนั้นเดินบ่ายหน้าเข้ามาในเชตวัน ทันทีที่นางมาถึงวัด ประชาชน ที่กำลังนั่งฟังธรรมก็เกิดแตกฮือขึ้น และก็ต่างส่งเสียงร้องขับไล่นางให้ออกไป พระพุทธเจ้าทรงห้ามประชาชนเหล่านั้น และเมื่อนางเข้ามาใกล้ก็รับสั่งว่า จงได้สติเถิดน้องหญิง พระสุรเสียงอันอ่อนโยนของพระพุทธเจ้า ทำให้นางนั้นกลับได้สติขึ้นมาอย่างฉับพลัน และทันใดนั้นเอง เมื่อรู้สึกตนว่าไม่ได้นุ่งผ้า นางก็รู้สึกละอายใจจึงย่อตัวนั่งลง จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเอาผ้ามาให้ ครั้นนุ่งผ้าแล้ว นางก็เฝ้าพระพุทธเจ้า หมอบกราบลงแทบพระบาท พร้อมกับพร่ำลำพันอย่างน่าสงสารว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ที่เป็นที่พึ่งแห่งโลก ขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งของหม่อมฉันด้วยเถิด ลูกชายคนหนึ่งของหม่อมฉันนั้น ถูกเหยี่ยวโฉบไป ขณะที่ลูกชายอีกคนหนึ่ง ต้องมาจมหายไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก สามีเล่าก็มาตายเสียกลางทาง ทั้งบิดามารดาตลอดทั้งญาติมิตรพี่น้อง ก็ต้องถูกเรือนพังลงมาทับตาย หม่อมฉันจึงไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วในชีวิตนี้ พระพุทธองค์ฟังคำพร่ำลำพันของนาง แล้วก็ตรัสปลอบใจออกไปว่า น้องหญิง เธออย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย บัดนี้ เธอได้มาหาคนที่สามารถเป็นที่พึ่งของเธอได้แล้ว หยุดเถิดนะ หยุดร้องไห้ เพราะในสารละวัฏอันยาวนานนี้ น้ำตาของเธอที่ไหลรินออกมา ทุกครั้งที่คนรักตายจากไป เมื่อรวมกันแล้วยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก พระพุทธเจ้านั้นดำรัสปลอบโยน ทำให้นางคลายจากความเศร้าโศกลงมาก และสามารถที่จะควบคุมสติอารมณ์ จนกระทั่งเกือบที่จะเป็นปกติ พระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า น้องหญิง คนที่ตายนั้น ธิดา สามี ภรรยา บุตร มารดาและบิดา ตลอดถึงญาติพี่น้อง ไม่สามารถจะทัดทานได้หรอก คนฉลาด เมื่อทราบหลักความจริงอย่างนี้แล้ว จึงได้เคร่งครัดรักษาศีล แผ้วถางทางที่จะนำไปสู่พระนิพพาน ให้หมดจดเสียโดยเร็ว จบพระพุทธดำรัส ความโศกเศร้าที่เบาบางของนางนั้น ก็ได้มาลายหายไปสิ้น เหลือไว้แต่จิตใจที่สะอาดสงบและสดใส เนื่องจากได้สัมผัสกับกระแสแห่งพระนิพพาน สำเร็จเป็นพระโสดาบันในบัดนั้นนั่นเอง ครั้นสำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว นางจึงได้ทูลขอบวช ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้อนุญาต โดยส่งนางไปยังสำนักนางภิกษุณี ได้บรรพชาเป็นอุปสมบทในสำนักนางภิกษุณี แล้วก็มีชื่อเรียกในเวลาต่อมาว่า ปัฏฐาจารา และในเวลาไม่นาน จากนั้นนางก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่คือเรื่องราว นิทานเล่าสอนใจให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย ได้มีสติ คิดพิจารณาถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าความทุกข์ ความตาย ความพลัดพรากจากที่รักของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงนั้น ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา เรื่องนี้ ก็ให้คติธรรม สอนใจเอาไว้มาก ขอท่านทั้งหลายจงนำไปพินิจพิจารณา ถึงหลักการและเหตุผลต่างๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ครูโจ้นต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ